แล้วแต่โดนคลื่นซัดแล้ว โอ้ว้าว โอ้ my god
วันนี้บ้าน Taywinsister พามาเที่ยวค่ะทุกคน เรามากันที่สวนน้ำรามายณะพัทยา ที่นี่คือสวนน้ำที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทย ที่ทั้งครอบครัวสามารถสนุกสุดเหวี่ยงได้ทั้งวันเลยทุกคน
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเตวินซิสเตอร์ค่ะ
เตวินซิสเตอร์ ทำไมต้องมีเตวินซิสเตอร์ด้วยนะฮะ
วัน วันนี้พวกเราบ้าน Taywinsister อยู่กันที่พัทยามาเที่ยวสวนน้ำรามายานะ
ไปเช็คอินก่อนไหม
ไม่ได้มานานมากแล้วอะค่ะตั้งแต่
แต่เช็คอินไม่ใช่โรงแรมครับ
<laughs> ตั้งแต่พี่กรณ์ประมาณสี่ห้าขวบเนี่ยอันนี้เป็นครั้งที่สองพาเตวินมาใช่ไหมคะ <laughs> นี่ค่ะมาครบสี่คนเลยนะคะ ไปค่ะ ไป ลุยไหมเด็กๆ
เย้
<laughs> ไปค่ะ ลุยค่ะ เข้าไปด้านในนี่นะคะ เราได้ตั๋วแล้วนะคะสี่ใบนะคะ ตั๋วสมนาคุณจากคุณปู่ปู่ใช่ไหมลูก <laughs> สี่ใบ
ได้แล้วไอ้สี่ใบเลย
พร้อมพร้อมเข้าไปยังคะ
พร้อมแล้ว
ไปเลยค่ะ let's go เอาแม่ไปตรงนู้นเลย
เข้ามาถึงแล้วเราก็เริ่มต้นด้วยการซื้อตั๋วกันค่ะ ซื้อออนไลน์จะได้ราคาถูกกว่านะทุกคน สำหรับที่นี่จะมีโปรโมชั่นสำหรับเด็กด้วยนะทุกคน เด็กสูงไม่เกิน เก้าสิบเซนติเมตรเข้าฟรีนะคะ เมื่อได้ตั๋วมาแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในก็จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจสัมภาระแบบนี้ และแล้วเราก็เข้ามาแล้วด้านในนะคะทุกคน หนึ่งวันที่ลูกจะหัวเราะไม่หยุด พาเด็กๆมาปล่อยพลังอยู่ที่ตอนนี้สวนน้ำรามายานะพัทยาจ้า เข้ามาแล้วด้านในพี่กรณ์น้องเตวินก็จะรู้สึกคึกคืนนิดนึง บรรยากาศด้านในนะคะ สะอาดปลอดภัย แม่ก็ชิลพ่อก็ happy สุดๆเลยค่ะ พี่ๆครับ วันนี้ผมมาเที่ยวสวนน้ำผมมีความสุขที่สุดเลยครับ พี่ๆอย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ หลังจากที่เราซื้อตั๋วเสร็จแล้วนะคะ เช็คสัมภาระเรียบร้อยแล้วก็เข้ามาโซนด้านในมาเปลี่ยนชุดว่ายน้ำกันค่ะ พร้อมที่จะไปลุยที่สระโซนเด็กก่อนเป็นโซนแรกค่ะ
อยู่อันนี้นะคะ
ไปแล้วแม่
โอ้
ไปแล้ว
เจอยัง ไป นี่นะคะ ได้มุมแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราพร้อมที่จะไปตะลุยอันนี้นะ อันนี้เป็นโซนคิดนะทุกคน
โอ้ชวนคิดอย่างกับโซนผู้ใหญ่สไลเดอร์ใหญ่มาก เราจะ
โซนโปรดของเจ้าสองเด็กบ้านนี้ก็คือสไลเดอร์อันนี้แหละค่ะ มีทั้งแบบชิลๆสำหรับเด็ก แล้วก็แบบเสียวๆสำหรับสาย adventure ด้วย บ้านไหนมีน้องเด็กเล็กก็ไม่ต้องห่วงค่ะ มีโซนเด็กเล็กน้ำตื้น แล้วก็มี lifeguard ดูตลอดเวลาเลย
ทำไมมันช้าจังเลย
สวนน้ำที่นี่นะคะแบ่งออกเป็นหลายโซนมากค่ะทุกคน มีโซนเด็กเล็ก สไลเดอร์ คลื่นเทียม ล่องแม่น้ำ Lazy River แล้วก็พื้นที่พักผ่อนสำหรับพ่อๆแม่ๆนั่งเฝ้าลูกด้วยค่ะ
ไหนมีอะไรบ้าง
อยากได้อันเนี้ย
แมท เลเซอร์ ไปทางนู้นอ่ะ
ไปกัน
ไป แวะแบบแวะ แวะแบบแวะตลอดเลยค่ะ
ไปอันนี้ให้ไหมนี่ไงมีอันที่หนูอยากเล่นด้วย อันที่มันต้องทำอย่างเงี้ยแม่ที่มันมีเบาะมันก็ถูอยากเล่น
โอ้ยอันตรายไหมล่ะ อาทิตย์นี้ต้องไปร้องเพลงนะคะ
อยากเล่น
หลังจากที่เราออกกันมาจากโซนเด็กเล็กแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะพาทุกคนไปที่โซนคลื่นเทียมค่ะ ไปทุกคนไปเล่นคลื่นทะเลกัน
ทะเลใช่ไหมพี่กรณ์ โอ้ อ๋อก็ตรงนั้นที่พี่กรณ์
แม่ติ้วและพ่อกอฟพาเด็กๆเดินมาไม่ไกลมากค่ะ ก็ถึงแล้วที่นี่โซนคลื่นเทียม โซนที่จำลองทะเลแบบจริงๆมาไว้ในนี้เลยสำหรับโซนนี้นะคะ ที่นี่เขาก็จะมีห่วงยางไว้บริการด้วยค่ะ ซึ่งทุกคนที่มาเล่นในโซนนี้ก็สามารถใช้บริการห่วงยางได้ ใช้ลอยบนคลื่นทะเลได้ บนทะเลนะคะ จะแบ่งระดับเป็น ตื้น กลางแล้วก็ลึกมากค่ะ เป็นอีกโซนหนึ่งที่เตวินพี่กรณ์ love มากค่ะ
คลื่นนะ ระวังคลื่นนะ
โอ้ยจะลอยกลับสวรรค์แล้วโอ้ย
เต้ เต้โดนแล้วเต้โดนคลื่นซัดแล้ว โอ้ ว้าวโอ้ my god
ที่โซนนี้เขาก็จะมีอาหารขายด้วยนะคะ มีหลากหลายแบบทั้งไทยฝรั่งของว่างเครื่องดื่มก็ครบ หมดไปอีกหนึ่งวันแล้วค่ะสำหรับวันแห่งความสุขของครอบครัวเรา ทริปนี้เจ้าสองเด็กบ้านเรา ขึ้นรถปุ๊บก็หลับยาวเลยค่ะ และบ้านไหนที่อยากจะพาครอบครัวมาเที่ยวแบบสนุกแบบบ้านเราแบบนี้ก็มากันได้ ที่สวนน้ำลามายานะนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจ Taywinsister ไว้ด้วยนะคะ เรารีวิวทุกวันทุกที่ที่แม่พาไปเที่ยวจริงค่ะ
นะคะได้เวลากลับบ้านกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเรา ตอนนี้เราก็เล่นกันเสร็จแล้วที่สวนน้ำรามายาน่าพี่กรณ์เป็นไงคะ สนุกไหมคะ
สนุกมากเลยดูผมดียุ่งมาก ผมไม่ได้หวีเลย
ตอนนี้ข้อต้องขอตัวลากลับก่อนแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปที่โรงแรมกันต่อ ไปพักที่ไหน เดี๋ยวตามพวกเราไปเลยนะจ๊ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว
บุยบุยนะจ๊ะ
สวัสดีจ้าบ๊ายบา ย
ไปแล้ว